สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Preme Girls นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำรายการทำมั่วๆครัวดิฉันอีกแล้วนะคะ ซึ่งห่างหายไปแบบเป็นเดือนนะคะ ทุกคนคือบางครั้งจะแบบห่างหายก็คือแบบ2อาทิตย์นะคะ แต่รอบนี้คือ1เดือนเลยเนาะก็เพิ่งจัดการเรื่องโรงเรียนเสร็จนะคะ ก็เพิ่งแบบ ทำงานส่งอาจารย์เสร็จนะคะ ทุกคนก็เลยแบบได้เพิ่งได้มาถ่ายคลิปนะคะ เมนูที่พิมจะมาทำนะคะ นั่นก็คือเมนู ตำซั่วทะเลค่ะทุกคน ซึ่งเป็นคลิปแรกนะคะ ในรายการทำมั่วๆครัวดิฉันนะคะ ที่แบบ มีอาหารทะเลนะคะ ทุกคนคือปลาหมึกอะค่ะทุกคนก็คือจะมาตำซั่วปลาหมึกนะคะ ทุกคนวันนี้มีชนิดเดียวนะคะ ทุกคน ซึ่งเมนูที่เกี่ยวกับเส้นนะคะเปมก็ทำมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทุกคนก็จะมี อะไรนะยำขนมจีนใส่เนื้อปลานิลก็ทำมาแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็ทำมาแล้วนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่า ยำขนมจีนวันนั้นคือ ไม่อร่อย แต่แอปไงแอปแบบเอ้ยมันอร่อยนะเอาสูตรไปทำได้อะไรอย่างนี้คือจริงๆคือไม่อร่อยค่ะทุกคน แต่วันนี้นะคะจะมาแก้เข็ดค่ะแก้ฝีมือเดิมๆที่แบบ มันไม่ได้เรื่องนะคะ ต้องมาแก้ค่ะทุกคนหวังว่าวันนี้นะคะ จะกินได้แล้วก็อร่อยแบบจริงจังนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
มานะคะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะเบมจะให้ทุกคนดูวัตถุดิบนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ1ค่ะมะเขือเทศ2แคบหมู3ขนมจีนนะคะแล้วก็ มะละกอนะคะทุกคนแล้วก็มีปลาหมึกค่ะ อาหารหลักของเราเลยนะคะ วันนี้เนาะ แล้วก็มีไส้กรอกค่ะ แล้วก็ไปล้างมือกันเลยค่ะทุกคนคือน้องแบบ คือฉันก็เพิ่งล้างมือแบบ ตัวเป็นๆนะคะ คือมันดำมากน้ำอะไรไม่รู้นะคะ นี่ค่ะก็ล้างเสร็จแล้วนะคะทำความสะอาดหั่นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมลูกชิ้นนะคะ หั่นแบบเป็นชิ้นๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จะนำไปลวกนะคะ ทุกคน หั่นไปจ้าหั่นไปนี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน มาต่อไปนะคะ เราก็จะมา ปอกเปลือกมะละกอนะคะ แล้วก็สับเป็น เส้นๆนะคะ นี่นะคะ จะถ่ายให้ดูแค่บางส่วนนะคะ ทุกคนแค่นี้นะคะ มาค่ะในขั้นตอนต่อไปนะคะเปมก็จะก่อไฟขึ้นแล้วก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ เพื่อในการลวกปลาหมึกนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นของเรานะคะ ทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พรีมก็จะมาตำเลยค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะ ก็ใส่พริกกระเทียมนะคะ ลงไปโขลกเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ แล้วก็ผงนัว แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็อะไรอีก มะนาวนะคะทุกคน บีบลงไปเลยค่ะ จึ๊ด โอ้โห น้ำเยอะมาก แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบเยอะๆเลยนะคะทุกคน พอใส่มะเขือเทศแล้วนะคะทุกคน พรีมก็จะใส่เส้นมะละกอนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำให้น้องนะคะเข้ากันเนาะ นี่นะ พรีมก็จะโขลกไปเรื่อยๆนะคะ จนสีแบบน่ากินมากค่ะทุกคนดูสิ ต่อไปนะคะ ก็จะโขลกไปอีกเรื่อยๆค่ะทุกคน เพราะเป็นคนที่แบบชอบตำส้มตำแบบตำแหลกๆนะคะทุกคน มันจะได้แบบเส้นนุ่มๆเนาะ แล้วก็ใส่เป็นขนมจีนลงไปนะคะ คือเป็นคนที่แบบชอบกินขนมจีนมาก คือชอบมาก จนกระทั่งแบบกินทุกวันยังกินได้เลยค่ะทุกคน คือไปซื้อมาตำกินแทบจะทุกวันนะคะ ตำซั่วนี่นะคะทุกคน ใส่เส้นไว้แบบเยอะๆเลยนะคะ เบลชอบกินเส้นมากค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะทุกคน อย่าตำแรงนะคะ เดี๋ยวเส้นน้องนะคะจะขาดนะคะ กินไม่อร่อยนะคะ ค่อยๆแบบโขกๆไปนะคะ แต่ดูจากวิดีโอน่าจะโขกค่อนข้างแรงนะคะทุกคน <laughs> โขกเบาๆสิ มันจะเส้นแหลกไม่ได้เว้ย แต่มันโขกแรงเวอร์ อะไรวะ นี่นะคะก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยนะคะ ว่าสีหน้าหน้าตานะคะจะน่ากินขนาดไหนนะคะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ มามามาเทค่ะ เทเทเท เทค่ะ ว้าว น่ากินมากค่ะทุกคน คือขอสปอยไว้ก่อนเลยนะคะว่าวันนี้คืออร่อยจริงๆค่ะ อร่อยแบบไม่โกหกไม่ปลอมค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะ EP ที่ 14 อร่อยจริงจัง จริงจังก็วันนี้แหละทุกคนดู น่ากินมาก สุดๆค่ะ แล้วก็เราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะทุกคน มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ มาแต่งหน้ากันค่ะทุกคน นี่นะจ๊ะ ขยับมุมกล้องไปไม่เห็นชัด โอเค ก็นำหมึกลงไปเลยค่ะ มาเรียงสวยๆนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ดูน่ากินมาก คือแบบอยากได้จานใหญ่กว่านี้อะค่ะ